สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานและวันนี้จะเป็นตอนที่หกร้อยหกสิบนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าในนามของผู้แทนแห่งนิกายบรรพชนเทียนซูข้าจะสังหารเจ้าเดี๋ยวนี้เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่เหล่าจอมยุทธภายในแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้า ดีนะที่ข้าได้ทำความรู้จักกับผู้แทนหวังหลงพ่อมาจากนิกายบรรพชนเทียนซูเหมือนกันชินหนานให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะหนีจากสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร ผู้แทนหลงหวังทำไมท่านถึงได้ขี้โมโหอย่างนี้กันเล่า เฟิงหัวเจ้าพูดแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไงเจ้าต้องการที่จะเข้าข้างเขาอย่างนั้นเหรอ เจ้าหมายความว่าอย่างไรที่ว่าข้าเข้าข้างเขาเหรอพูดจาไร้เหตุผลสิ้นดีแม้ว่าชินหนานจะยังไม่สำเร็จขอบเขตอมตะเต็มตัวแต่เขาก็มีพลังต่อสู้ถึงระดับอมตะมนุษย์ขั้นที่เก้าแล้วเขาสามารถต่อกรกับอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบสี่สิบคนได้ด้วยตัวคนเดียวคู่ควรจะได้ชื่อว่าเป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยไม่ใช่หรือไง แต่ว่าเขานั้นไม่เคารพในกฎเกณฑ์เลยนะ กฎนั้นตายตัวแต่มนุษย์ย่อมยืดหยุ่นได้เราต้องรู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์อย่างไรนอกจากนั้นวัตถุประสงค์ของการต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดก็เพื่อหาว่าใครคือจอมยุทธรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่หรอ ข้าว่าผู้แทนเย่เจียพูดถูกต้องแล้วละถ้าหากชินหนานไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมข้าเชื่อว่าอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบที่เหลือก็คงจะละอายต่อให้ถูกเรียกว่าเป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดก็ตามข้าต้องยอมรับเลยว่าวาทศิลป์ของพวกเจ้านั้นดีเยี่ยมแต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเขาฝ่าฝืนกฎหรอกนะข้าจะสังหารเขาในวันนี้เสีย ถ้าหากเจ้ากล้าแตะต้องเขาแม้แต่ปลายเล็บข้าจะถือว่าเจ้าประกาศสงครามกับสำนักชงอยู่ไทหวงของพวกเรา เฟิงหัวนี่เจ้า ในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ผู้แทนหวังหลงและผู้ปกครองไร้เทียมทานจากมหาอำนาจระบบเต๋าอื่นก็ไม่น่ากล้าสังหารชินหนานหรอกในเมื่อผู้แทนเฟิงหัวได้ประกาศออกไปแบบนั้นเพราะยังไงเสียตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในอาณาเขตสำนักชงอยู่ไทหวง เฟิงหัวเจ้าทำได้ดีมากข้าจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ให้แก่นายท่านของข้าฟังดูสิว่าเจ้าจะดื้อด้านไปจนถึงตอนนั้นได้ไหม ฮ่าฮ่าจะมาเคร่งเครียดใส่กันทำไมกันเล่าการต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดครั้งนี้มันสุดยอดมากเลยนะพวกท่านคงไม่อยากจะพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวแน่ๆถ้าอย่างนั้นดูกันต่อเถอะ เฮ้อถ้าหากพวกเจ้าหน้าไหนรู้ว่าสตรีไร้เทียมทานที่หนุนหลังกินนานอยู่เป็นใครล่ะก็บางทีแม้แต่ผู้นำของพวกเจ้าก็คงไม่กล้าแม้แต่จะกระดิกตัวด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าวิกฤตก่อนหน้านี้จะได้รับการแก้ไขแล้วแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าทำไมผู้แทนเฟิงหัวถึงได้ต้องการที่จะปกป้องข้าแต่ว่าหากมีโอกาสในอนาคตข้าต้องตอบแทนน้ำใจนี้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การเข้าสู่ขอบเขตอมตะอย่างสมบูรณ์ โอ้หุยเฉิงจะด้วยวิธีไหนก็ช่างใช้ทุกอย่างที่เจ้ามีหยุดชินหนานไม่ให้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะให้ได้ซะ เย่ชิงเหยียนยันที่ข้าให้เจ้าไปอยู่ไหนกันเล่าทำไมเจ้าไม่เอาออกมาใช้เล่า ซื้อมาซุนเปย นี่ข้าจะทำยังไงดี ไม่ไม่สิ ชินหนานข้าอยากเป็นเช่นจักรพรรดินีเฟยเย่และได้รับเกียรติสูงสุดมาครอบครองเจ้ามาจากสถานที่เดียวกันกับจักรพรรดินีเฟยเย่ดังนั้นข้าจะไม่หยุดเจ้าหวังว่าเจ้าจะยอมบอกทุกอย่างที่เจ้ารู้เกี่ยวกับจักรพรรดินีเฟยเย่ให้ข้าฟังนะ นี่เจ้าไม่กลัวว่าจะถูกลงโทษเมื่อกลับไปยังนิกายของเจ้าหรอ ถ้าหากว่าข้าทำอะไรที่ขัดเจตจำนงของตัวเองเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษแล้วก็เส้นทางสู่ความเป็นอมตะของข้าก็เท่ากับสิ้นสุดลงแล้วละ หน่อยนี่เจ้าคิดจะทรยศเหรอ หากว่าชินหนานประสบความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะเขาจะนำอันตรายอันร้ายแรงมาสู่ข้าอย่างแน่นอนไม่จะต้องหยุดเขาให้ได้ พี่หลวงหวังขออภัยด้วยข้าไม่รู้ว่าผู้แทนเฟิงหัวจะเข้าข้างชินหนานหากข้ารู้ข้าคงไม่ขอให้ท่านเล่นงานเขาเพราะมันไม่คุ้มที่จะล่วงเกินเฟิงหัวผู้นี้ เฮ้อเฟิงหัวก็แค่สุนัขที่ใช้ชื่อของผู้นำมาขู่พวกเราก็เท่านั้นไม่จำเป็นต้องไปกลัวเขาหรอกข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าผู้แทนคนหนึ่งจะทำอะไรกับแค่อมตะมนุษย์ผู้หนึ่งไม่ได้นะ อัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบทุกคน หากว่าพวกเจ้าสามารถขัดขวางให้ชินหนานไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้สำเร็จพวกเจ้าจะได้รับผลประโยชน์อย่างน่าเหลือเชื่ออย่างแน่นอน เอ๋อัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบอีกสิบเก้าคนก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยเหรอ เท่ากับว่าตอนนี้มีอัจฉริยะไร้เทียมทานเข้าร่วมห้าสิบเก้าคนแล้วชินหนานยังไม่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะด้วยซ้ำแล้วเขาจะรับมือกับคนทั้งหมดได้อย่างไรกัน อย่าได้กังวลเกินไปเลยเขาก็คือชินหนานนะ อาณาเขตเต๋าทำลายล้าง กระบี่สงครามทำลายล้าง นี่มันภัยพิบัติสายฟ้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ว่าชินหนานจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้หรือไม่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับช่วงเวลาหลังจากนี้แล้ว กระบี่จูเต้า การโจมตีในครั้งนี้รุนแรงเป็นอย่างมากหรือว่าข้าต้องเปิดเผยตัวตนแล้วอย่างนั้นหรอ ช่วยไม่ได้แฮะถ้าหากข้าไม่ใช้ก็คงจะต้านไม่ได้แน่ ถ้าข้าโจมตีเอาชนะชินหนานในตอนนี้จะไม่เป็นการฉวยโอกาสหรอกหรอ วิถีจูเต๋าคือการเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยทุกอย่างที่มีแต่ถ้าข้าไม่ได้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าด้วยพลังวรยุทธ์ที่ด้อยกว่าแล้วล่ะก็จะนับว่าเป็นวิถีจูเต๋าได้ยังไงกัน นั่นเพราะตัวข้าตอนนี้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะแล้วทว่าชินหนานยังไม่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะเลยด้วยซ้ำ ข้าอูหุยเฉิงไม่เคยเอาเปรียบผู้อื่น ชินหนานเชิญเจ้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้เลย ทันทีที่เจ้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะแล้ว เรามาสู้กันอีกครั้ง เจ้า อูหุยเฉิง นี่เจ้ากำลังพูดบ้าอะไรอยู่ เจ้าคิดจะทรยศเหรอ อูหุยเฉิงและเย่ชิงเหยียน เจ้าสองคนนั้นมันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ บางทีนี่อาจจะเป็นอะไรที่เตาของข้าควรจะเป็นก็ได้ ชินหนาน เจ้ามัวรออะไรอยู่อีกล่ะ ไปเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้าของเจ้าได้แล้ว ได้เลย ทันทีที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้แล้ว เราค่อยมาสู้กันอีกครั้ง